ที่เพลงฝรั่งฟังได้เป็นวักเป็นเวรนิยมว่าดีว่าเด่น อวดทำเป็นลืมของไทย
กราบสวัสดีดัสสวัสดีคุณผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่านผมDukDuiSKATERนะครับ วันนี้ผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านนะครับลายกระเด็น วันนี้ผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านนะครับที่ได้รับรางวัล Deck Skateboard ของ One Way Skate Shop นะครับ ได้แก่ ไม่ประกาศครับทุกคน <laughs> เพื่อไม่เป็นการดราม่าครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าคนที่ได้รางวัลผมจะไม่ประกาศนะครับ ผมจะซิปไปหาเขาแล้วก็ขอที่อยู่แล้วก็ จะจัดส่งเจ้าแผ่นสเก็ตของ One Way Skate Shop ไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ ก็ดีใจกับคนที่ได้รางวัลด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็รอ ร่วมสนุกกิจกรรมหน้านะครับ ก็เดี๋ยวนะจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทาง One Way Skate Shop ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อนะครับแผ่นสเก็ตบอร์ด ให้เป็นรางวัลน้องๆนะครับ ขอบคุณทาง One Way Skate Shop ด้วยนะครับ หรือใครที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อแผ่น นะครับ อันนี้นะครับที่ร้าน One Way Skate Shop ก็ยังมีอยู่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับ โปรโมชั่นลั่นๆนะครับ ถ้าบอกมาจากน้าก็จะได้ลดอีกนะครับสำหรับพวก เซตประกอบสเก็ตบอร์ดนะครับ วันนี้นะมี อะไรมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ แผ่นสเก็ตบอร์ดนะครับ หรือ deck สเก็ตบอร์ดของ น้าเองนะครับ DukDuiSKATER Deck นะครับผม นี่นะครับ เล่นสเก็ตบอร์ดมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ไม่มีแผ่นเป็นของตัวเองลายของตัวเองเลยนะครับ ก็ ครั้งนี้ก็เลยไปจัดมาเลยนะครับ นี่นะครับลายนี้เป็นของน้าเองเลยนะครับ เป็นลายกระโหลกเลื่อยสีนะครับ ดูเมาๆหน่อยนะฮะแล้วก็มีเขียนว่า DukDuiSKATER นะครับ ลายนี้นะครับออกแบบโดยเพื่อนน้าเองนะครับ สันดาซิตี้นะครับ หรืออาจารย์เอิร์ธนะครับอาจารย์เอิร์ธนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะออกแบบลายสเก็ตก็ติดต่อไปได้ที่อาจารย์เอิร์ธเดี๋ยวน้าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ และเจ้าแผ่น deck สเก็ตของน้าเนี่ยนะครับ ผลิตขึ้นโดย Seven Ply Skateboard นะครับ ก็เจ้าแผ่นของน้าแผ่นนี้นะครับ น้าจะเปิด pre-order ให้ น้องๆนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ได้จับจองกันนะครับ เพราะเอ่อไม่อยากผลิตมาเยอะนะ เดี๋ยวกลัวขายไม่ออก <laughs> ก็ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี หลายคนก็ไม่ค่อยมีเงินมีทองกันนะนะฮะนะก็เข้าใจนะครับน้าจะเปิด pre-order นะครับ เจ้าแผ่นอ่า ของน้าเนี่ยนะครับ DukDuiSKATER แผ่นนี้นะครับ แค่สิบแผ่นเท่านั้นนะครับ ทุกคน สิบ แผ่นเท่านั้นนะครับ ในราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ นี่นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมแผ่นนะแพงจัง แผ่นนะมันเป็นทรงโอสคูลทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม อ่า ทรงโอสคูลที่กำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะทุกคน ทรงจะคล้ายๆของอ่า Powell Beretta นะทุกคนเนี่ยของน้าจะเป็นทรงนี้นะครับ ก็น้า ออกแบบของน้าเองนะ แล้วก็ให้ทาง Seven Ply ผลิตนะครับเจ้าแผ่นของน้าแผ่นนี้นะครับ ประกอบด้วยอะไรไม้เมเปิลแคนาเดียนนะครับ เจ็ดชั้นนะครับ จากอเมริกาเกรดอเมริกานะครับ อันนี้ยืนยันเลยนะครับ มาจากทาง Seven Ply นะครับ ว่าไม้เมเปิลแคนาเดียนจากอเมริกา ไม้มีหลายเกรดนะครับ ก็ความกว้างอยู่ที่เก้านะครับ เก้า นิ้วยาว สามสิบเอ็ด ประมาณ สามสิบเอ็ด wheelbase สิบสี่ นะครับ มันเป็นแผ่น street อะทรง old school นะครับ แต่ก็สามารถไปใส่ truck surf ได้ ใครที่จะ pre-order ไปซื้อไปไปใส่ truck surf อาจจะต้องไปเจาะ wheelbase เอาเองนะครับ เพราะนะจะ fix wheelbase มาเท่านี้เลยนะครับ เพราะว่าเอาไปใส่เล่น truck street หรือเอาไปใส่เล่น truck surf ก็ได้นะครับนะถนัดอย่างนี้นะครับ ทุกคน ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือ เอฟ ซี นะนะครับ หรือจะสนับสนุนนะนะครับ ก็ติดต่อไปสั่งจองนะครับ เจ้า Deck Skate Deck Skate ทรง Old School แผ่นนี้นะครับลาย DukDuiSKATER แผ่นนี้ได้ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับนะจะทิ้งลิงก์ Facebook นะไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปซิปถามได้นะครับ หรือถามในคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เบอร์ติดต่อนะไปนะครับ นี่นะครับจำนวนสิบท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมที่ติดตามกันมานะครับ จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน Subscribe จริงๆว่าจะทำขายตอน สองหมื่น sub นะครับ แต่กลัวจะไม่ถึงกลัวจะนานนะเดี๋ยวไม้ทางเซเว่นพายจะหมด <laughs> ทุกคนก็ขอบคุณด้วยนะครับทุกคนนะครับ